ดวงดาวนั้นเธออายุสิบสี่ สิบ สิบหกปี เธอมีลูกตั้งแต่วัยเท่านี้นะว่าเป็นคุณแม่ที่วัยใสมากๆ วันหนึ่ง เธอดวงดาวนั้น จะไปซื้อ จะไปซื้อของกิน เพื่อเอามาให้กับตะวันลูกชายของเธอกินด้วย เผอิญเมื่อเธอเข้าร้านมา เธอก็นึกถึงแฟนเก่าของเธอ นั่นก็คือสายฟ้าพ่อของตะวันนั่นเอง ตอนแรกที่แรกนั้นเธอนึกว่าเขานั้นเป็นคนดี และรักคุณสตรีเอาสุดๆ แต่เธอก็คิดผิดครั้งใหญ่ในชีวิต เพราะหลังจากนั้นมาเขาก็ให้กำเนิดตะวันกับเธอ แถมเขายังไม่รับผิดชอบ แต่เธอก็ไม่ได้โกรธเคืองอะไรสายฟ้าเลย เพราะอย่างน้อยสายฟ้าก็ได้ให้ของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตของเธอ นั่นก็คือตะวัน ในระหว่างที่เธอกำลังเดินไปสั่งที่เคาน์เตอร์อยู่นั้น ก็ได้มีสองสาสามีภรรยาจุ้นจ้าน คุยกับเธอว่า คุณคะดูนั่นสิคะ นั่นเด็กนี่คะ ใช่แล้วล่ะคุณไม่รู้สึกยางไม่มียางอายเลยเนาะ ใช่ค่ะ อายุแค่นี้มีลูกซะละ และยังกล้าออกมาซื้อของอีกนะคะเนี่ย ไม่มียางอายเลยจริงๆ อย่างน้อยก็น่าจะอายสังคมบ้างนะคะเนี่ย ดวงดาวไม่ได้คิดอะไร เธอนั้นรีบเดินหนีออกไปทันที ไม่เป็นไรหรอก คนที่จะอายไม่ใช่เรา แต่คนที่จะอายน่ะ นั่นก็คือสายฟ้า ไอ้คนเลวที่กล้าบังอาจหลอกผู้หญิงเป็นนับร้อย ฉันไม่น่าไว้ใจสายฟ้าเลย เป็นความผิดของแม่เอง ตะวันที่แม่ให้กำเนิดหนู แล้วก็เลือกพ่อไม่ดีให้ ถ้าเกิดแม่ย้อนความกลับไปได้นะ แม่จะมีหนูแต่ไม่ใช่กับพ่อเร็วๆของหนูแน่นอน ดวงดาวบ่นทอนด้วยความโมโห ระหว่างที่กำลังเดินผ่านบ้านของสายฟ้าไป แต่เธอก็นึกได้ว่าตอนนี้ตะวันยังเด็กยังไม่เข้าใจอะไรมาก และอีกหน่อยที่เธอไปตรวจหมอ หมอก็บอกว่าเธอจะมีลูกสาว เธอจึงเตรียมตั้งชื่อให้ให้ว่าไข่ดาว ถือว่าเป็นดาวเหมือนกับเธอ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่อง คุณแม่วัยใสผู้ไม่เคยอายค่ะ